วันธนานรินทร์ไพจิตรค่ะ วันนี้สอนสาธิตเรื่องของการวัดสายตาเบื้องต้น หรือเราเรียกว่า VA ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะเช้านี้สบายดีไหมคะ
สบายดี
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะคุณครูจะมาสอนเรื่องของการวัดสายตาเบื้องต้นเนาะวันนี้เราจะสอนสาธิตกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราลงหน้างานแล้ว เดี๋ยวเราจะทำไม่เป็นนะคะค่ะก็เราเรียนทฤษฎีกันมาแล้วนะคะ ทีนี้ อุปกรณ์นะคะ เราลองมาดูกันนะคะ ว่าอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็น occluder นะคะ occluder เนี่ยจะไม่มีรูนะคะ จะเป็นแผ่นทึบๆนะคะ ส่วนนี้จะเป็น pinhole นะคะ pinhole เนี่ยเราจะมีรูอยู่นะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์คล้ายกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะใช้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือ คนไข้จะไว้ตรงนี้จะไว้อยู่ตรงจมูกคนไข้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ pinhole ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะสะดวกสบายขึ้นค่ะ แล้วก็ไฟฉายนะคะที่ขาดไม่ได้ สำลีแอลกอฮอล์นะคะเช็ดทำความสะอาดค่ะ เวลาที่เราใช้ รายต่อรายนะคะเพราะนั้นจะได้ไม่มีการติดเชื้อปนเปื้อนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแผ่น Snellen chart นะคะ จะเป็นตัวเลขนะคะ ตัวเลข แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น ตัว E chart นะคะ E chart นี่เราใช้ในกลุ่มคนไข้ที่ อ่านเลขไม่ได้นะคะ ในกลุ่มเด็กนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุที่ไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ ทีนี้ วิธีการนะคะเราก็ต้องจัดสิ่งแวดล้อมก่อนนะคะ โดยที่ตัวคนไข้นะคะอยู่ห่างจากแผ่น Snellen chart นะคะแผ่น Snellen chart เนี่ยเราจะวัดระยะห่างมาประมาณ 6 เมตรหรือ 20 ฟุตนะคะ ตามมาตรฐานค่ะ ทีนี้ แสงไฟนะคะก็ต้องเหมาะสมนะคะ ต้องมีแสงอย่างเพียงพอไม่งั้นคนไข้อ่านแล้วก็จะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้นะคะ แล้วเวลาที่เราให้คนไข้ดูตัวเลขค่ะ เวลาเทคนิคของการอ่านตัวเลขนะคะ จะเห็นตั้งแต่แถวบนจนถึงแถวล่างเราจะมีทั้งหมด7แถวนะคะ แผ่นมาตรฐาน ตัวเลขจะเล็กลงเรื่อยๆนะคะ นั้นตัวเลขแถวบนเนี่ยค่ะมาตรวัดเราจะเป็น 20 ส่วน 200 นะคะ ตัวใหญ่สุดนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ 20 100 7 20 70 20 50 20 40 20 30 และ 20 20 นะคะทีนี้ เวลาเทคนิคการอ่านค่ะ ก็จะอ่านตั้งแต่ซ้ายไปขวานะคะ อ่านซ้ายไปขวา แล้วถ้าหากว่าคนไข้อ่านผิดนะคะ เช่นอ่านผิดแถวนี้นะคะ อ่านผิดตัวหนึ่งนะคะ แถวนี้นะคะ ก็ เราก็จะเวลาที่เราลงบันทึกผลนะคะเราก็จะเป็น-1นะคะเราจะใช้เกณฑ์ครึ่งเป็นหลักค่ะในแต่ละแถวนะคะ ให้คนไข้อ่านไปเรื่อยๆนะคะอ่านไปเรื่อยๆทีนี้ถ้าหากว่าคนไข้อ่านแล้วเนี่ยอ่านแถวนี้นะคะอ่านแถวนี้293อย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วคนไข้อ่านเพิ่มได้ตัวเดียวนะคะก็คือจะเป็นแถวนี้ค่ะบวกกับ1นะคะ แต่ถ้าหากว่าครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่งเช่นอ่านได้ครึ่งหนึ่งนะคะนักศึกษาจะใส่เป็น20 100ลบ ขอโทษค่ะ20 1 20 100บวก2นะคะหรือเราจะใช้เป็นแถวนี้20 70ลบ2ก็ได้นะคะเทคนิคการวัดนะคะ เวลาที่เราวัดหลังจากที่คนไข้อ่านไปเรื่อยๆนะคะถ้าไม่เห็นแถวนี้นะคะนักศึกษาต้องใช้ pinhole เข้ามาช่วยนะคะลองทดสอบด้วย pinhole ดูว่า คนไข้เห็นชัดขึ้นไหมนะคะถ้าคนไข้เห็นชัดขึ้นก็คนไข้คนนี้จะ มีปัญหาเรื่องของสายตาสามารถที่จะไปแก้ด้วยแว่นตาได้นะคะ แล้ว อันนี้ เราเรียกว่า e-chart นะคะ e-chart เนี่ยเทคนิคการวัดเหมือนกันเลยค่ะเราดูขาสีดำๆนะคะให้คนไข้ลองทดสอบยกมือขึ้นลงซ้ายขวานะคะถ้า ขาสีดำๆหันไปทางด้านไหนนะคะก็คือคนไข้อ่านถูกตามนั้นเทคนิคการลงบันทึกผลก็เหมือนกันค่ะอ่านผิด1ตัวก็ติดก็ลบ1นะคะอ่านเพิ่มได้1ตัวก็คือเป็นบวก1นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบกันวัดกันจริงๆนะคะทีนี้ กรณีที่ คนไข้อ่านแล้วไม่เห็นแถวบนนะคะ20ส่วน200เนี่ยคนไข้อ่านแล้วไม่เห็นเทคนิคถัดไปก็คือเราต้องเลื่อนระยะทางค่ะโดยที่ เราจะต้องเลื่อน เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตจริงให้ดูเลยนะคะ เวลาที่เราวัดนะคะเช็ดแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วนะคะเช็ดเราก็ใช้แอลกอฮอล์เนี่ยเช็ดนะคะในแต่ละลายเสร็จเรียบร้อยเราก็ให้คนไข้ปิดตาเนี่ยค่ะอย่างครูเนี่ยใส่แว่นนะคะเราก็จะต้องเอาแว่นออกก่อนนะคะใช้ถอดแว่นก่อนแล้วเราก็ปิดตาทีนี้เวลาที่เราปิดนะคะ เราควรจะใช้ตาขวาในการวัดก่อนเสมอเพื่อเราจะได้ไม่ต้องหลงลืมนะคะเวลาที่เราลงบันทึกผลนะคะเราก็จะเอาตรงนี้ค่ะไว้ที่จมูกคนไข้นะคะแล้วก็ กรณีที่คนไข้อ่านได้เนาะอ่านได้จนถึงแถวที่7ก็คือคนตาปกติเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอ่านไม่ได้แล้วก็ pinhole อ่าน แล้วก็ pinhole ลงมาอย่างนี้นะคะก็ให้คนไข้ลองอ่านดูถ้าหากว่าอ่านแล้วเห็นได้เท่าไหร่แล้วก็ลงบันทึกผลนะคะกรณีที่แถวบนนะคะ20 200เนี่ยไม่เห็นทำยังไงก็เราก็จะให้คนไข้เนี่ยค่ะเดินเลื่อนระยะทางนะถ้าหากว่าคนไข้เดินเลื่อนระยะทางไปนะคะเราก็จะให้คนไข้ลองดูซิว่าเห็นแถวบนหรือยังคนไข้บอกว่า ยังไม่เห็น นะคะยังไม่เห็นอ่ะ ถ้ายังไม่เห็นก็เดินเข้าไปอีกนะคะแต่ถ้าหากว่าคนไข้เห็นนะคะอันนี้ค่ะเราจะลงบันทึกผลเป็น15/200นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนไข้บอกไม่เห็นทำยังไงต่อเราก็เดินเข้าไปอีกค่ะ ถ้าเกิดว่าคนไข้บอกเห็นแล้วนะคะเห็นแล้วอันนี้ก็คือ10/200นะคะแต่ถ้าไม่เห็นอีกนะลองเดินเข้าไปอีกก็คือ5/200ถ้าหากว่าคนไข้เห็นแถวนี้นะคะเราก็ลงบันทึกเป็น5/200แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้บอกว่ายังไม่เห็นอีกทำยังไงดีอ่ะกลับไปที่เดิมนะคะเดี๋ยวเราจะทดสอบด้วยการโบกมือนะคะ โดยการนับนิ้วนะคะ ทีนี้เวลานับนิ้วอ่ะเดี๋ยวใครจะลองเป็นคนไข้ให้คุณครูหน่อยสิคุณครูจะสาธิตให้ดูนะคะนี่เวลาที่เรานับนิ้วนะคะ เวลาที่เรานับนิ้วทีนี้ลองปิดดูนะคะเวลาเรานับนิ้วอย่างนี้ค่ะเราก็จะ ยกห่างจากหน้าคนไข้นะคะประมาณ3ฟุตนะแล้วเราลองยกดูว่า นี่เห็นกี่นิ้วถ้าคนไข้บอกถูกนะก็คือระยะห่างจากนี้3ฟุตใช่ไหมคะเราก็จะลงผลเป็น3ฟุตแต่ถ้าคนไข้บอกว่ายังไม่เห็นอีกเลื่อนเข้ามาเป็นระยะ2ฟุต เราลองยกดู2นิ้วบ้าง3นิ้วบ้างไม่งั้นคนไข้จะเดาไปเรื่อยๆนะคะแล้วถ้าคนไข้ยังไม่เห็นอีกนะเราก็เลื่อนเข้าไปอีกระยะจนถึง1ฟุตนะคะ1ฟุต ถ้าเกิดว่าคนไข้ ยังไม่เห็นอีกระยะนี้อ่ะทีนี้เริ่มทดสอบด้วยการลองโบกมือแล้วนะคะลองโบกมือทีนี้เทคนิคการโบกมือค่ะอย่าโบกแรงนะ ถ้าเราโบกแรงอย่างเงี้ยคนไข้ก็จะ รู้สึกถึงลมที่มันผ่านหน้าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลองค่อยๆโบกมือดูหรือว่าลองดูซิมีมือไหมมีมือไหมนะคะลองขยับดูถ้าใคร บอกได้เห็นมือก็คือ hand motion นะคะ HM ถ้าเราลงผลลงไปนะคะแต่ถ้าไม่เห็นอีกทำยังไงอ่ะทีนี้เราก็ลองใช้ไฟฉายนะขั้นถัดไปก็คือใช้ไฟฉายนะคะทีนี้เทคนิคของการส่องไฟฉายเวลาที่เราส่องที่ตาของใครเลยคนไข้ก็จะแสบตาถูกไหมคะเราก็จะลองทิศทางต่างๆนะคะลองส่องข้างบนดูอ่ะลองเปิดไฟดูส่องข้างบนข้างล่างข้างซ้ายข้างซ้ายข้างขวานะข้างบนข้างล่างลองหลายทิศทางถ้าคนไข้บอกได้ว่าแสงอยู่ตรงนี้แสงอยู่ตรงนี้ เอามือลงก่อนก็ได้นะคะนักเรียนเอาแสงอยู่ตรงนี้แสงอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็น PJ นะคะแต่ถ้าหากว่า คนไข้ไม่เห็นนะคนไข้ไม่เห็นอันนี้อีกอย่างหนึ่งเทคนิคนะคะถ้าเราใช้ตรงนี้ปิดตาเนี่ย แสงอาจจะลอดรูได้เราอาจจะให้คนไข้ใช้มือได้นะคะใช้มือปิดเลยนะคะ ลองปิดตาอย่างนี้ค่ะคนไข้ก็ ลองส่องดูว่ามีไฟไหมนะถ้าคนไข้บอกได้ว่ามีไฟ นะอันนี้มีไฟไหมคะต้องทดสอบต้องทำหลายแบบดูนะคะมีไฟไหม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 ทำไข้ตอบถูกนะคะก็คือ PL ค่ะแต่ถ้าหากว่าคนไข้บอกว่าไม่เห็นแสงเลยไม่เห็นแสงเลยทำยังไงต่อไม่เห็นแสงเลยทีนี้ก่อนที่เราจะให้คนไข้เป็น NPL เนี่ยเราจะต้องมั่นใจก่อนนะคะว่าคนไข้เป็น NPL จริงๆโดยการที่ ลองส่องไฟดูมีไฟไหมมีไฟไหมนะคะมีไฟไหมให้ทดสอบให้มั่นใจหรือเราจะปิดไฟนะปิดไฟ ให้คนไข้เห็นชัดจริงๆนะคะว่ามีไฟไหมหรือไม่มีไฟจริงๆนะคะก่อนที่เราจะลงผลว่าเป็น NPL ค่ะ สงสัย อะไรไหมคะตอนนี้เรา ดูมาถึง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเพราะคนไข้จะ NPL แล้ว <laughs> มี อยากถามอะไรไหมคะ
เข้าใจมากขึ้นแล้วค่ะอาจารย์ใช่
เนาะใช่ใช่
เดี๋
ค่ะเห็นภาพแล้วเข้าใจมากขึ้น
ยวเรา ลงหน้างานจริงๆเดี๋ยวครูจะไปดูด้วยเนาะค่ะ
ค่ะ คิดว่ากลับไปอ่ะจะสามารถวัดได้ค่ะอาจารย์แต่ว่าก็ อาจจะมีเปิดดูทบทวนนิดหน่อยอะค่ะอาจารย์แล้วก็เมื่อกี้จากที่อาจารย์สาธิตก็เข้าใจ
เมื่อกี้เราเรียนทดลองวัดกันมาแล้วเนาะทีนี้ถึงขั้นตอนที่จะลงผลแล้วเนาะ งั้นเราต้องมาแปลผลนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูกันนะคะอย่างเช่นเรายกตัวอย่างนะคะเวลาที่เราลงนะคะ เวลาเราลงผล VA นี่คือตาขวานี่คือตาซ้ายเราทำปีกสองข้างนะคะอันนี้จะเป็นมาตรฐานสากลนะคะ เวลาลงเราวัดได้20ส่วน200คนไข้อ่านแถวบนนะได้85เราก็ลงผล20ส่วน200ถ้าหากคนไข้อ่านไม่ได้ตัวหนึ่ง หรืออ่านเพิ่มได้ตัวหนึ่งนะคะอ่านเพิ่มได้ตัวหนึ่งเช่น85แล้วก็ บวก อ่าน2ได้อีกตัวหนึ่งแล้วก็บวก1นะคะ แล้วเขาอ่านไม่ถึง20 30เพราะฉะนั้นเราต้อง pinhole เวลาเราเขียนก็ with pinhole นะคะตาขวาตาซ้ายเช่นกันนะคะ ตาขวาคนไข้ควรจะอ่านได้เพิ่มเช่น20 20 20 30อะไรก็สุดแล้วแต่เพราะฉะนั้นถ้าอ่านได้20 20เราก็ลงผล20 20นะคะแต่ถ้าหากว่า อ่านตัวเลขไม่เห็นนะคะเขาจะต้องเลื่อนระยะทางถูกไหมคะอ่าน85ไม่เห็นเขาจะต้องเลื่อนระยะทางเพราะนั้นในการเลื่อนระยะทางเขาอ่านได้เลื่อนเข้ามา15ส่วน200เราก็ลง15ส่วน200ถ้าอ่านได้10ส่วน200เราก็ลง10ส่วน200เช่น10ส่วน 200นะคะ with pinhole แล้วเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือไม่เห็นนะคะถ้าไม่เห็น ก็คือ same นะคะไม่ดีขึ้นนะคะเราก็ใส่ same นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งเช่นคนไข้เห็นแสงนะคะเห็นแสงบอกทิศทางได้ เราก็ลงผลเป็น
PJ
PJ เก่งค่ะ ส่วน ตาซ้ายนะคะตาซ้ายอ้าวเห็นแสงแต่บอกทิศทางไม่ได้ก็ลงเป็น PL อย่างนี้นะคะลงไม่ยากเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราลองทดลองดูหน้างานจริงเราจะเจอเคสอะไรอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรสงสัยนักเรียนก็ถามได้นะคะก็อย่าไปถามต่อหน้าคนไข้เนาะถ้ามีปัญหาอะไรก็ แอบมาถามครูได้นะคะ